รองศาสตราจารย์ดร.เสรีในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการน้ำระดับโลกระบุว่า จากหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นทำให้มองว่ากรุงเทพมีความเสี่ยงน้ำท่วมอย่างมาก ปัจจัยแรกคือ อุณหภูมิของโลกในวันนี้ที่เพิ่มขึ้นทุกปีนั้นทำให้น้ำระเหยเพิ่มขึ้นเช่นกัน อีกทั้งยังมีการสะสมน้ำไว้ในอากาศจำนวนมาก ทันทีที่เข้าสู่ฤดูมรสุม ความร้อนประทะความเย็นทำให้เกิดเป็นไอน้ำและตกลงมาเป็นฝน ดังนั้นทุกๆ1องศาเซลเซียสที่เพิ่มขึ้น มีการยืนยันทางวิทยาศาสตร์แล้วว่า ปริมาณน้ำในอากาศจะเพิ่มขึ้น 7-10% ฉะนั้นอนาคตข้างหน้า ในฤดูมรสุมฝนจะตกมากกว่าปกติ 1-3 เท่า ขณะเดียวกันในช่วงฤดูแล้งก็จะแล้ง 3-4 เท่า เหมือนการต้มน้ำในมหาสมุทร ถือเป็นภัยคุกคามที่ต้องหาคำตอบแล้วว่า เราจะอยู่กันอย่างไร ปัญหาน้ำครั้งนี้ยังไม่รวมปัจจัยน้ำทะเลหนุน จึงเป็นอีกประเด็นที่สำคัญ สำหรับประเด็นนี้ รองศาสตราจารย์ดร.เสรีบอกว่า การพยากรณ์สภาพอากาศเป็นเรื่องที่ยากมาก ต้องใช้หลากหลายโมเดลคาดการณ์ แต่สิ่งที่ต้องมีก็คือค่าเฉลี่ยของระดับน้ำ นับจากนี้ไปอีก 10 ปีข้างหน้า มีการประเมินกันว่าจะมีปริมาณน้ำสูงขึ้นราว 10 เซนติเมตร ในอีก 50 ปีข้างหน้าจะสูงขึ้นอีก 30 เซนติเมตร และในอีก 80 ปีจะสูงขึ้นอีก 80 เซนติเมตร สิ่งที่เราต้องกังวลหลังจากพายุเตี้ยนหมู่ผ่านไป คือ เพราะอะไร ทำไม เตี้ยนหมู่ถึงมีอิทธิพลมาก และหอบน้ำมามากกว่าทุกครั้ง เตี้ยนหมู่ลูกเดียวเทียบเท่ากับน้ำครึ่งเขื่อนป่าสัก นอกจากนั้นยังมีการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญว่าในอนาคตพายุจะมีความรุนแรงมากขึ้น จากพายุโซนร้อนก็จะกลายเป็นไต้ฝุ่น จากไต้ฝุ่นก็จะกลายเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่น และพบว่าพายุเตี้ยนหมู่ที่เกิดขึ้นนั้น ช่วงแรกคิดว่าไม่น่ามีความรุนแรงมาก แต่ปริมาณน้ำในวันนั้นวันเดียวมีปริมาณมากกว่าที่คิดไว้ ดังนั้นถ้าจะเปรียบเทียบพายุเตี้ยนหมู่เทียบเท่ากับการเอาน้ำครึ่งเขื่อนป่าสักมาเทลงเหนือเขื่อนเจ้าพระยาส่งผลให้เขื่อนเจ้าพระยาต้องเร่งระบายน้ำออก อีกทั้งแบบจำลองที่ทำไว้ก็ชี้ชัดว่าโอกาสที่กรุงเทพมหานครจะจมน้ำมีสูงมาก ผมตกใจมากเมื่อมองย้อนคิดกลับไปว่าเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นในปี54เนื่องจากบริเวณนั้นเป็นที่ค่อนข้างสูงและมีการรายงานตัวเลขปล่อยน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ที่ 2,800 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก่อนหน้านี้ผมเคยให้ข้อมูลภาครัฐว่าเรื่องน้ำไม่ได้ดูกันเพียงแค่ปริมาณหรือปริมาตรเท่านั้น คนกรุงเทพมหานครอาจจะเข้าใจว่าน้ำเหนือมาน้อยแต่น้ำเหนือที่มานั้นยอดสูงเท่ากับปี54ทีเดียว รองศาสตราจารย์ดร.เสรีขยายความปริมาณน้ำสูงเท่ากับปี54ว่าตอนนี้ระดับน้ำเหลือเพียง1เมตรก็จะแตะระดับเท่ากับปี 2554 ซึ่งตอนนี้เหลือเพียงแค่1เมตรเท่านั้นหากระดับน้ำแตะถึงระดับปี54ในเชิงวิศวกรรมระดับที่น้ำจะแตะนั้นหมายถึงว่าแรงดันจะเท่ากันแต่จะพิจารณาแค่เพียงจำนวนปริมาตรไม่ได้ต้องดูที่ความสูงของน้ำด้วย นอกจากนี้ในเวลาที่น้ำเคลื่อนตัวจะมีปริมาณที่ผ่านไปแต่ละวัน ปริมาตรภายใต้กราฟระฆังคือปริมาตรน้ำที่จะเข้ามา ยกตัวอย่างปี54ปริมาตรฐานค่อนข้างกว้างแต่ปีนี้ฐานแคบแต่ยอดแตะฉะนั้นระดับน้ำยิ่งสูงพลังของน้ำจะเพิ่มเป็นทวีคูณอันเป็นเหตุให้คันดินเขื่อนป่าโมกแตก ภาวนาพายุลูกใหม่มาไวไปไว ที่สำคัญพายุลูกใหม่เป็นเครื่องชี้ชะตาว่าจะเสี่ยงน้ำท่วมหรือไม่ โดยทั่วไปเมื่อเกิดน้ำท่วมจากพายุกราฟระดับน้ำจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแต่อาจจะไปเร็วก็มีความเป็นไปได้ ยกตัวอย่างพายุเตี้ยนหมู่มาก็พาน้ำมาตูมเดียวอย่างแรงทำให้แรงดันสูงและอาจจะใช้เวลาไม่นานน้ำก็จะไหลหายไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในปี54นั้นพายุมันมาเทน้ำแล้วเทน้ำอีกจึงใช้เวลาในการระบายน้ำที่มากกว่า สำหรับพายุลูกใหม่นี้เรื่องแรกที่ควรทำคือ ต้องประเมินสถานการณ์เพราะเหลือเวลาไม่มากแล้ว รองศาสตราจารย์ดร.เสรีเน้นย้ำให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าอย่าประเมินจากข้อมูลของระดับน้ำเท่านั้น ยกตัวอย่างกรณีพื้นที่จังหวัดสุโขทัย หากใส่ใจแค่ว่าน้ำเหนือต้องมีปริมาณเท่าไหร่ถึงจะท่วมจังหวัดสุโขทัยได้ แต่น้ำเหนือในปีนี้กลับแห้งเพราะน้ำเป็นเรื่องซับซ้อน อีก1 เมตรน้ำแตะระดับปี54แม้ว่าในปัจจุบันยังไม่มีแบบจำลองใดที่แม่นยำที่สุดเพราะมีเพียงผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมเท่านั้นที่ออกมาพูดถึงการบริหารความเสี่ยงเช่น ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันคือค่าเฉลี่ยระดับน้ำ กรณีสถานการณ์เลวร้ายหรือสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวัง ตอนนี้แก็บเหลือแค่1 เมตรจะเท่ากับปี54ตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าเรื่องปริมาณน้ำไม่ใช่ข้อกังวลมากนักเมื่อเทียบกับระดับน้ำเมื่อน้ำยกระดับสูงขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือจะมีคันน้ำแตกระบบสาธารณูปโภคจะเสียหายเพราะว่าเราเคยเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มาแล้วตั้งแต่ปี54ที่พายุมาเป็นลูกๆมานิ่งๆผ่านทะเลจีนใต้พร้อมน้ำก้อนโตแล้วเทลงตูมเดียวที่ภาคกลาง ในช่วงท้ายที่ต้องติดตามคือกรุงเทพเพราะเป็นพื้นที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลที่ 0.5 ถึง 1.5 เมตร แต่เมื่อเทียบกับอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลถึง 8 เมตรแต่กลับตั้งรับเรื่องน้ำท่วมอย่างไม่มีปัญหา ฉะนั้นหากกรุงเทพจะบริหารจัดการเสียตั้งแต่ตอนนี้ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย